สบายดีพ,อพ่อแม่พี่น้องพ้องฝ่ายเบิร์ตสุขสุขคนเนาะมาผมกับไม่เราช่วยอะไรพี่น้องไม่นี้เฮามากินเข่าเลยพี่นังได้มากินเฝือนะพี่นังเฝือแล้วนี่ยนะฝืนนะภาระเอิญมาฝืนมือ,อท้ายเอิอนน้นว่าเป็ดเตี๋ยวพี่น้องเป็ดเตี๋ยวเนาะนี่เห็นมาโอ้เมียได้เห็นใหนกินเลยนะแซ่บอะไรเงี้ยเนาะอืมจัดไปพีนาะ tập mẹ quý mẹ quý chăm quý mẹ không mẹ quý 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 mà quý mẹ quý mà quý mẹ quý hình như mẹ hình mẹ ก๋วยเตี огод, ๋ยวไม่น้อไห้เอินมาก๋วยเตี๋ยวนะฝืนยังเสร็จล้วเอิ้นมาฝืนอ่ะเป็นนักฝืนไก่ได้เป็นนังเด้กก๋วยเตี๋ยวไก่นะไก่ยูส่ไก่กับไก่เพือนแหละไม่น้อไก่ลาดไ่่ออืม มาไหมมาไม่ไม่้องเลยคักคักคักนี่จะต่อนน้าเมียหายหน้าเมียยันจอยนน่อยเหล่ะมอืมครับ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 เมีครับครับรัดเบกตายแล้วพี่คนแมน่งเมาปันอืมมันองเมาใชไหมตอนอยู่ในดินเวลาปวด มันอยู่ดินว่บปลวกแบะมันบินได้ว่าแมงเหมาแบะเนี้ยเอ้จาจะนาได้คนเท่ากันนะฮะเนอะตอนไก่เนาะไปลาดแ่บแทบมันต้องเลี้ยงเองไก่ลาดอย่างนงี้ยนะแม่ขอข่าวนะครับมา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  ไม่ต้องเห็นป่ะปาท้อชัดไปแล้วตัวตัวฮึเหตุไงฮะเป็นหมากแล้วนะฮะเดี๋ยวก็นั่งมาได้

ตัวนะตัวกับมี่นั่งไปนั่งได้นี่จับไปครับบ้าอนไก่ครับนะไก่ไก่ละเนาะเนี่ยจะตอนนั่เนาะ cái cái hiện nay chạm nó nhìn này thả ba tuổi phải không Các cặp phim mặc hết nữa. Phải không? Hmm. Hmm. Cái <laughs> <laughs> này là cái kính đi học thái vậy nọ Ê ê đi thọc mà nè Còn mình <cười> <cười> กินอ่างมือกล้องแล้วนขอบใจน้นะรับกินแล้วก็กินดีท็อกใช่ไหมน้อดีท็อกแบรนด์เจ้านางนะเพีงนะม่ใคขี้ากขี้บรสะดวงก็ไปจัดการในเลยพียงนะแต่กินแล้วบปลี่นผลพลาดมันทิ่มรถพค่าขึ้นเงินนะเพีงนะห็นปะดีท็อกแบรนด์เจ้านางเพี่งนะอกป้าดีอกกแี็อกบ์แ้ดี็กก์แป้งดอน้งดีทอก์้งดีท็อก้งลีท็อก้ำใสล็อก้งดสอาดเนาะ กินไปแลดวพอมีดีท็อกซ์มีความดีเนาะกินเข้าไปแลดเออบุกินน้องไฝตายเบื่อบวดตัวทำไปดีกล้องก่อนใช่ดีชทีน้องโป่งไฝเนี่ยนะฮะเอาผักละบ้าขาดอันหนึ่งเนาะครับเนาะ กะลำ่่ครับกะลำวกะลำอันนี้อันนี้พักพักเสิริมนะหอมลาบหมลอือนมอเอ็เคปือนเบ้นกับไปล่างเลยนะไปล่างทังนั่งยเยเืยจันเอเจ้ามา <laughs> อืมอ้วแมงมาวแมงมาว บอยาหมดยาแล้วหมยาแล้วเอาไหมล่ะล้างล้างล้างมาล้างมาล้างมาล้างมือยังวะเดี๋ยวไปเออถูถูได้ไหมถูได้ไหมเออไปเซร็จเปนครับไปเซร็จอยู่ในเด้อโอเคไปเสร็จอยู่ในเด้อมาพี่น้องมาเพียงนาทีละนี่พี่น้องเห็นบ่สนใจกัน ชักหาบอกค่านะเพียงนาะเฟซบุ๊กไมโลโซเพี่น้องภาษาอังกฤษเด้อ m อ i เด้อพี่น้องเด้อโลโซเอ็ลโอเอสโอนะไมโลโซนะเพียงนาะมาดีท็อกแบรนด์จะนั่งพี่น้องเอาไปล่างสารปิดกันไฟยังบวกเพืล่างอ่นเพียงเอาไปจัดการเลยให้ลำแสงสะอาดนะเพียงนาะถ้าระบบข้างในเขาสะอาดเป็นคิวพานเทาก็จะดีนะเพียงนะหน้าตาดีรอคือพวกค่าอะไรเพีองอ่ะมามากินข้าวน้ำกันพี่น้องกินเฟอร์กินเฟอร์ อันนี้โมเมนต์เฟือได้เพี่งได้เฟอือถวยได้มีอะเป็น้งไห่ปเนะเสียบมบอยางหมดและเป็นวเสียบหม้เพุ่หมุกบ้าถวยทีมันไปนาะแบบแท้อ๋อแท้อะไรไปเะว พ,<า>พูดพอดีอะถ่ายเจตุน,นะไ <c oughs> ม่หม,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 มักตัวเอยแมมก็มาของหวานเจตุนเอามากัน มีมาให้เลยน้องมีภาษาลาวว่าหมีภาษาไทยว่าขนุนนะเพีองเด้อ well, ว่าฟังวานของเรานะกินเฟอร์เจกินข้าวใจอนักเละนางยิ้มได้เออเออเออเฟอร์เฟอร์อาสนใจกับติดต่อหาพ่อค้าเนาะพี่นยงเด้อเฟซบุ๊กไม่เราโซเด้อพี่นยงเด้ออ้าวดีท็อกแบนจ้านางนะ อ้าวขอจบคลิปพี่น้งองมาขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ